สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลัคกี้ในช่อง LuckyStyle นะคะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะ วันนี้จะมาพูดจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการทำตาสองชั้นนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆ inbox มาถามว่าลัคกี้ทำตาที่ไหน ตาสวยจังเลย ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคำชมเนาะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ มาทำคลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์นะ ว่าลัคกี้ทำที่ไหนทำกับคุณหมออะไร คุณหมอใช้เทคนิคอะไรนะแต่ก่อนอื่นจะบอกเลยว่านะคะ ก่อนที่ลัคกี้จะมีตาสองชั้นที่สวยณปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อก่อนก็เคยผิดพลาดมาแล้วนะ
ก็เคยตาพัง ตาไม่สวยมาก่อนนะคะคือ
งานเนี้ยเป็นงานแก้นะรอบที่2นะคะ เป็นครั้งที่2นะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเลยนะคะ ตั้งแต่แรกจนจบเลยนะ ก็ลัคกี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ส่วนลด แล้วก็ไม่ได้เป็นหน้าม้าให้กับคลินิกใดอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ สิ่งที่ประสบพบเจอมาเนาะ แล้วอยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆ เผื่อว่าจะช่วยในการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่จะทำศัลยกรรมตาสองชั้นนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นจะขึ้นรูปนะคะ ก่อนที่ทำศัลยกรรมนะ รูปนี้เป็นสมัยแบบอ๋อๆเลยอ่ะเพื่อนๆ เห็นได้ว่าตาด้านขวาของลัคกี้นะ มันจะเป็นชั้นตาเล็กๆนะคะ ชั้นตาจะเล็ก มีตา3ชั้นนะคะ แต่ส่วนตัวจะชอบทางด้านซ้ายมากกว่า เพราะว่าจะเป็น2ชั้นนะ แต่ว่าจะเป็นหลบในนิดๆนะคะ ก็เลยอยากจะแก้ให้มันเท่ากัน คนแรกที่ทำให้ลัคกี้เนาะไปปรึกษากับแก ดูรีวิวต่างๆนานา คือแบบ รีวิวดีนะคะ แล้วก็มีแบบพริตตี้หลายๆคนก็ทำกับแกนะคะ คุณหมอบอกว่าทำได้ไม่มีปัญหา ชั้นตาไม่เท่ากัน ก็สามารถแบบกรีดยาว เอาไขมันออก แล้วก็ตัดหนังตานิดนึง แล้วก็เย็บนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะค่ะ หลังจากที่ทำตาครั้งแรกนะ ก็ปกตินะคะ ก็ได้ยามาทานดูแลตัวเองนะคะ 7 วันตัดไหม ก็เหมือนว่าจะดีนะ เหมือนว่าจะดี แต่ว่าแรกๆมันก็คือต้องรอไง กันก็จะเข้าที่ค่อยๆเข้าที่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า3เดือนแรกที่ทำออกมานะ ลัคกี้รู้สึกพอใจนะคะ คือชั้นตามันโตขึ้นเนาะ แล้วก็เหมือนจะสวยนะคะ แผลอาจจะแบบมีแบบไม่ค่อยเท่ากัน แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กไง มันไม่เห็นชัดนะคะ มันก็พอลืมตาแบบนี้มันก็ดูเหมือนว่ามันโอเคนะ มันสวยนะ ประมาณเดือนที่9นะคะ ก็รู้สึกสังเกตถึงความผิดปกติของตาเรานะว่าเอ้ยทำไมตาเราแบบ ชั้นมันย่นย่น มันมีเพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งคือมันเหมือนว่าจะเป็นตาสามชั้นไหม แล้วก็รู้สึกว่าตามันโบตามันเศร้า นะคะแบบไม่รู้สึกว่าเริ่มไม่ชอบกับตาเนี่ย เข้าเดือนที่9นะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ส่งข้อความทางไลน์นะเข้าไปพูดคุยกับคุณหมอพร้อมส่งรูปไปนะ เพราะว่าลัคกี้ตอนนั้นอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ได้แต่คุยแบบทางไลน์เนาะหมอก็บอกว่านะเราต้องเห็นเคสเวลาคุณกลับมาเมืองไทยอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อย มาดูกันอีกทีนึง หรือว่ามันอาจจะยังไม่เข้าที่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ 1 ปีครึ่งถัดไปเนาะลัคกี้ก็ได้มีโอกาสกลับไปที่ไทยนะก็กลับไปหาคุณหมอนะคะก็บอกว่าเนี่ยคุณหมอคือแบบตามันเป็นอย่างนี้นะทำไมมันเหมือนจะเป็น3ชั้นเหมือนว่าไม่เท่ากันคุณหมอก็บอกว่าอ้าวเธอตาไม่เท่ากันอยู่แล้ว เธอจะต้องแก้นู่นนี่นั่นอะไรของแกเยอะแยะคือเหมือนก็บอกว่าเหมือนบ่ายเบี่ยงนะคะเหมือนพูดบ่ายเบี่ยงว่าตาเธอไม่เท่ากันอยู่แล้วนะอะไรอย่างนี้มันยากจะต้องแก้ไขยากมากๆเลย นู่นนี่นั่นนะคะเหมือน ก็เลยแบบทำให้เราเสียเซลล์ไปว่า โอ๊ยอะไรอ่ะคือแบบทำไมไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเนาะเหมือนตาเศร้าถ่ายรูปไม่สวย คือแบบเริ่มไม่มีความสุขไม่ happy ก็เลยเริ่มที่จะ แก้หาทางแก้ไขนะคะเริ่มที่จะศึกษาหาข้อมูลนะอยากจะแก้ตาสองชั้นเดี๋ยวลัคกี้จะขึ้นรูปนะคะหลังทำตาสองชั้นนะ จะให้เพื่อนๆดูว่าเป็นอย่างไรเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรอะกับผลการทำตาในครั้งนี้นะคะทำตาเมื่อปี 2014 เนาะทีนี้ก็ ผ่านมาเป็นระยะเวลา 4 ปีอะเพื่อนๆใน 2018 นี่กลับไทยไปอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ คราวนี้นะลัคกี้ศึกษาหาข้อมูลแบบไปปรึกษากับคุณหมอหลายๆที่มากๆไปมา4คลินิกไปกับ4หมอนะคะแต่ละหมอเขาก็จะอธิบายถึงเทคนิคความชำนาญของแต่ละบุคคลนะบางคนก็บอกว่าเคสลัคกี้เป็นเคสที่ยากมากๆเลยนู่นนี่นั่นนะ แต่ท้ายสุดกับคุณหมอท่านที่5นะคะก็ไปเจอนะมีเพื่อนแนะนำมานะคะจากในทาง Facebook นะก็เลยเข้าไปปรึกษากับคุณหมอนะคะที่เดี๋ยวจะบอกชื่อเลยนะคะว่าชื่อคุณหมอประวิทย์นะคะที่มัณฑนาคลินิกนะลาดพร้าว 35/2 นะสำหรับวันที่เข้ารับการปรึกษานะคะกับคุณหมอประวิทย์นะคะก็ได้นัดวันเวลานะหมอดูแล้วบอกว่า แก้ได้นะแต่ว่าเป็นงานแก้ที่ยากนิดนึงนะคะก็งานหินเลยแหละ หมอบอกว่าตาลัคกี้โบนะ ถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นลัคกี้ก็อธิบายนะว่า
คนแรกอะเอาเป็นการกรีดยาวเอาไขมันออกนะคะ แล้วก็เย็บตัดหนังตาแล้วก็เย็บหนังตานะ คุณหมอก็เลย
บอกว่าสาเหตุที่ตาโบตาดูเศร้า เพราะว่าคุณหมอท่านเก่าอะนะคะท่านแรกอะ เอาไขมันออกเยอะเกินไป เอาไขมันออกเยอะเกินไปไขมันที่ตาเราอะทุกคนมีไขมันที่ตาแต่คุณหมอบอกว่าไขมันของเราอะ ด้วยอายุและวัยอย่างเงี้ยไขมันน่ะมันจะค่อยๆเสื่อมไปเองนะคะมันจะน้อยลงน้อยลงเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมบางคนบอกว่าไปเติม baby fat ที่หน้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราอายุมากขึ้นนะคะพวก fat บนใบหน้าของเราเนี่ยมันก็จะ ยุบลงนะคือตาเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะไม่ต้องเอาแฟตออกหรือเอาออกน้อยที่สุดนะคะให้เหมาะสมกับดวงตานะคะมันจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายภาคหน้าก็เลยแล้วคุณหมอบอกว่าใหม่ๆนะมันจะสวยเพราะว่ามันยังบวมอยู่ไงคะเพราะว่าตาเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าที่ช้ามากๆเลยนะพี่ก็เลยถึงบางอ้อไงว่าอ๋อใหม่ๆฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบนานไปที่ฉันรู้สึกไม่ชอบเพราะว่า มันยุบมันเข้าที่ไงเพื่อนๆมันก็เลยดูตาโบตาเศร้าไงนี่แหละรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดจากอะไรนี่แหละคือจุดของปัญหาของเรานะสำหรับในวันนั้นนะคะคือใช้เวลาปรึกษาเนี่ย1 ชั่วโมงกว่าๆเพื่อนๆคุณหมออธิบายละเอียดมากๆเลยนะก็เลยตัดสินใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นนะคะ ว่านี่แหละจะแก้ตากับคุณหมอประวิทย์นี่แหละค่ะหลังจากนั้นก็ได้นัดวันผ่าตัดนะคะเป็นวันผ่าตัดจำได้เลยนะวันที่ 26 มิถุนายน 2018 นะคะ ก็ได้มีการถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเยอะมากๆเลยถ่ายรูปแบบ ครึ่งชั่วโมงได้มั้งเพื่อนๆทุกมุมทุกแง่ทุกปฏิกิริยาบทนะคะ โอเคนะย้ายมาข้างนอกนะคะเพราะว่าด้านใน ลูกชายกำลังเล่นอยู่นะมีการเอาไขมันออกเยอะจนเกินไปนะคะนั้นเราจะต้องมีการ ปลูกถ่ายไขมันนะคะเพื่อที่จะให้ดวงตานะมันกลับมามีน้ำมีนวลกลับมาเป็นตาหวานกลับมาอีกครั้งที่ถ่ายรูปเสร็จนะคะก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดนะคะแล้วก็เข้าไปในห้องผ่าตัดนะคะนอนบนเตียงหมอจะวัดดวงตานะวัดแบบว่า ความยาวความกว้างของชั้นตาวัดทุกสิ่งอย่างการวัดเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ได้ เอาให้เราดูนะว่าเราชอบไหมอย่างไรนะคะสำหรับงานแก้ของลัคกี้เองนะมันก็จะต้องกรีดทับ รอยเก่านะคะคือต้องตกแต่งด้วยอ่ะเป็นการตกแต่งแผลเก่าด้วยอะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแผลมันไม่เท่ากันนะที่จะต้องกรีดทับแล้วก็ทำให้เนียนที่สุดนะคะดูดไขมันตรงสะโพกนะแผลนิดเดียวนะคะดูดนิดเดียวนะคะแล้วก็คุณหมอก็นำมา ทำกรรมวิธีแยกเอาไขมันดีไว้นะคะคือเราได้ไขมันจากตรงสะโพกแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นคุณหมอก็เริ่มกรีด ตามรอยที่วัดไว้นะคะคือฉีดยาชานะ มีการปรับกล้ามเนื้อตานะคะให้เท่ากัน มีการดึงหางตานะคะดึงหางตาขึ้นไป เปิดหัวตาทางด้านในนะคะเปิดหัวตาแบบไร้แผลนะแล้วก็ดึงหางตาขึ้นแบบไร้แผลเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นเอาไขมันนะคะที่แยกไว้แล้วอะไขมันดีอะเอากลับเข้ามาฉีดตรงด้านบนนะคะ บนชั้นตาของลัคกี้นะให้มันดูอวบอิ่มเพื่อเป็นการทดแทนไขมันที่หายไปนั่นเองนะหลังจากนั้นคุณหมอก็เย็บนะคะเย็บตาหมดทั้งมวลเนี่ยลัคกี้ใช้เวลาในการผ่าตัดเป็นเวลา9 ชั่วโมงครึ่ง ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 9 ชั่วโมงครึ่งค่ะ คือคุณหมอละเอียดมาก คุณหมอจะรับทำคนไข้แค่วันละ 1 เคสเท่านั้นนะคะ หมอจะละเอียดประณีตทุกขั้นตอนนะคะ แต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจนะ ภูมิใจมากๆเลยนะ รู้สึกโอเคนะ สำหรับราคานะเพื่อนๆหลายคนก็อยากจะรู้นะคะสำหรับราคา ลัคกี้จ่ายไป 50,000 กว่านะ เกือบ 60,000 นะคะ ราคาแก้นะ จากวันที่ 26 มิถุนายน 2018 จนถึงปัจจุบันนี้ จะเป็นเวลาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ ที่ลัคกี้ได้ทำการผ่าตัดแก้ไขตา2ชั้นนะคะ ก็ผลลัพธ์รู้สึกพึงพอใจมากๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลยกับตาณปัจจุบันนี้ ความพึงพอใจในครั้งนี้นะคะ 95% เลยนะโอเคนะคะ เดี๋ยวลัคกี้จะให้ดูใกล้ๆนะคะว่า ผลลัพธ์ตาสองชั้นเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับใครหลายๆคนนะที่คิดอยากจะทำตาสองชั้นนะคะ ก็ขอให้คิดทบทวนปรึกษาคุณหมอหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าคุณหมอแต่ละท่านน่ะแกมีความสามารถที่แตกต่าง แล้วก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นควรที่จะศึกษาให้รอบคอบให้รู้ก่อนแน่แท้นะคะ ว่าปัญหาของคุณที่จริงแล้วมันคืออะไรนะ ทีนี้นะคะ เพราะว่าถ้าผิดพลาดไปแล้วเนี่ย การแก้ไขตามันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะคะ มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ คิดทบทวนให้ดีนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำนะคะ เพื่อนๆชอบคลิปประมาณนี้นะ ให้ลัคกี้มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมนะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์อื่นๆอีกนะคะ ไม่ใช่แค่ตาอย่างเดียวเนาะ ลัคกี้ทำศัลยกรรมอย่างอื่นมาอีก แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ได้ฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย